ຫື?
ບໍ່ສະບາຍ.
ເອົາ ເພິ່ນເປັນໄຂ້ບໍ່? ມື້ນີ້ຄືອາການເປັນໄຂ້ຂຶ້ນບໍ່ມື້ນີ້?
ມື້ວານນີ້ຍັງວ່າ ເຈົ້າກິນດອກ ເຮົາຢາກກິນ
ໂດຍ
ນັ້ນຢູ່ນະ.
ມື້ນີ້
ເຂົ້ານຳເຮົາເຊົ້າ.
ບໍ່? ໂດຍ ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ໂດຍ ມາພົບພໍ້ກັບນ້ອງລາຕີອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບພໍ້ມື້ນີ້ກະຢູ່ໂຮງໝໍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ຊິມາຢ້ຽມເບິ່ງນ້ອງອັນທິງໂທຍຫັ້ນແຫຼະ ມາກັບພູວົງ ແລ້ວກະມີອ້າຍທົງນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາກະປ້າປຽກສຸດທາງ <laughs> ຖືກນ້ຳເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີພູວົງ.
ແປັບໜຶ່ງເດີ.
ໂດຍ
ສະບາຍດີ.
ອັນນີ້ກໍພີ່ນ້ອງເບິ່ງໜ້າຕາ ຖືກເຂົາເຈົ້າແກ່ງສີໃສ່ເນາະ ເຕັມພີ່ນ້ອງເອີຍ ປຽກເບິດ. ຊິມາຢ້ຽມເບິ່ງນ້ອງກ່ອນມື້ນີ້ເນາະ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດຫັ້ນນະ. ເພິ່ນອາດຈະຢູ່ຕຶກພິເສດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ມາຫຼາຍມື້ເລີຍ.
ເຄ ກຳລັງຍ່າງໄປຫາ.
ດຽວຊິໄປເບິ່ງວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງພູວົງ ສະພາບ <laughs> ສະພາບ ເບິ່ງດູໃຫ້ໜ້ານະ ຢ່າເຝົ້າຢ່າຕິງ ເບິ່ງ <laughs> ເຂົາແກ່ງໃສ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສີເຕັມໜ້າເລີຍ. <laughs> ສະພາບແບບນີ້ມາໂຮງໝໍ ມາຕຶກພິເສດພີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກະມາຢ້ຽມຢາມເບິ່ງນ້ອງວ່າເປັນຈັ່ງໃດ. ໂອ້ ທາງເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ໄປຍ່າງມາ. ມາລີນເອໂມກໍເລີຍແວ່ມາພີ້ເລີຍ. ມາຕອນ
ເຂົ້າໄປເບິ່ງແດ່ເດີວ່າຂ້ອຍຂັນຄົນຫັ້ນມາຫຼືຍັງ. ໂຕຄລິບໂຕໄປຖ່າຍໂມມື້ນັ້ນນະ
ບໍ່ໄດ້ເປັນຕາເອົາ
ມັນບໍ່ອັນນັ້ນ
ໜ້າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເປັນຕາເອົາເລີຍ. ໄປທາງນີ້ແຫຼະ ຕຶກພິເສດທາງນີ້ແຫຼະວະເນາະ. ເບິ່ງກ່ອນ ປຽກຄ່ະ ໄປຍ່າງໄປກ່ອນທຸກຄົນນະ. ແມ່ນບໍ່ທາງນີ້? ແມ່ນບໍ່? ເພາະວ່າຊ່ວງນັ້ນນະ ທາງນີ້ໄດ້ເຂົ້າມານະ ເຫັນບໍ່?
ຕິງກໍບໍ່ເຫັນຕິງ ເອີ ເຫັນລະ.
ອໍ ຈ້າເອ. ອ້າວ ສະບາຍດີເດີ ແມ່ພູວົງ.
ໄດ້ຫາ
ສະບາຍດີ ບາຍ. ເປັນຈັ່ງໃດລະ? ຫື?
ບໍ່ສະບາຍ.
ເອົາ ເພິ່ນເປັນໄຂ້ບໍ່? ມື້ນີ້ຄືອາການເປັນໄຂ້ຂຶ້ນບໍ່ມື້ນີ້?
ມື້ວານນີ້ຍັງວ່າ ເຈົ້າກິນດອກ ເຮົາຢາກກິນ
ໂດຍ
ນັ້ນຢູ່ນະ.
ມື້ນີ້
ເຂົ້ານຳເຮົາເຊົ້າ.
ບໍ່? ໄດ້ກິນ ເພິ່ນໃຫ້ເພິ່ນກິນເຂົ້າຢູ່ບໍ່ສັກທ່ຽງນີ້?
ທັນບໍ່?
ແລ້ວພີ່ແຫຼະ.
ກິນ
ອໍ
จับกล้องไง
ไข้ขึ้นเพิ่นว่า เจ้าได้สกินอยู่บ่ข้าวเที่ยงนะ
สากดู
หึ
มาสากดู
บ่เอาไหมคะ
แล้วเขาเบิ่งให้ในเด้อว่ามันกันหรือยัง
ไข่เอา
มาก็
จั่งใดล่ะ
สารน้ำ
เจ็บหยัง
ทาง
หึ
ก็เลยเป็นอันนี้นะคะ
เจ็บท้องบ่
ไม่สบาย
อ๋อบ่สบายเพิ่นไห้
ไปให้น้องวง
เพิ่นกินยาอยู่บ่แหละกินแล้วบ่
รักแล้วก็
อ๋อเพิ่นให้เพิ่นซักยาให้แล้ว
ใจ
วานนี่คือว่าเว้าม้อยๆอยู่ในคลิปไอ้แสงเบิ่งว่าคิดว่าดีได้ <laughs> เว้าเก่งเก่ง
มาเริ่ม เริ่มเนี้ยนะกับมันก็เราจ้องจ้องเนี้ยแหละ
โดยเพิ่นถอดออกแล้วบ่สายอันนั้นน่ะ
อะไร
อ๋อถอดออกเลย
โทรศัพท์
เดี๋ยวก็เซาดอกล่ะบ่ให้บ่ให้เพิ่นซักยาให้เลย เปียกๆซะพี่น้องเอ้ยเนาะต้นโตก็หมอเพิ่นสิให้บัดนี้แหละ เฮ็ดจั่งใดว่ามาเพิ่นว่าถอกน้ำใส่ถอกแท้ถอกว่า เขาเจ้าลัดถอกใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อันลุงวงเพิ่นเมื่อเป่งน้ำให้เด็กน้อยบ่
พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงเนาะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมน้องที่ถ้วยเพิ่นคือเก่าเนาะ
เจ้าทงเพิ่นเปิดคลิป
มาก็
เบิ่งเอื้อยจับดูหัวเจ้าละฮ้อนบ่
เปียกเลย
อ๋อ
แต่ว่าทั้งธง
เดี๋ยวก็เซาดอกเด็กเพิ่นซักยาดีไข้ให้เลย
กับน้องละตีเพิ่นมานำกันมื้อนี้
อดเอาเด้อ เดี๋ยวเซาเด้อ
เข้าไปหาน้องทิ้งถ้วยเลยเนาะว่าเป็นจังไดไปเข้าไปเลยน้องแหละ
จังไดก็เซาแหละ
ให้น้องเลยเป็นมือกล้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีน้องลาตี
สบายดี
สบายดีแม่
เป็นยังไงอะโทย เน็ตโทรศัพท์เวิร์ดโทรหาโทรศัพท์
เอ้าสบายดีได้อทองเด้อ
เอ้าสบายดี
<laughs> เป็นไข้วะไข้ขึ้นมื้อนี้
เป็นไงเป็นไข่เนาะ
ยับมาใกล้เพียงก็ได้ฮะ ฮ้อนอยู่บ่คิง
บ่ปากเนาะ
คิงฮ้อนบ่
มื้อนี้บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์มามื้อนี้นะฮะ อ้าวเป็นจังซี่ละบาดนี้แอวละบาดนี้
บ่สบายอ้ายก็ได้
อาการเพิ่นบ่ดีเด้เพิ่นก็แอวแล้ว
อาการบ่ดี
<laughs> ไข้ขึ้นเพิ่นว่าหมอเพิ่นซักยาให้แล้ว ซักใส่
เขาพากันลิ้นบุญมาธาตุเอ้ยบุญมาธาตุ
บุญปีใหม่
บุญปีใหม่อยู่
เออ
เขาพากันไปชงผัวชงผ้าเพิ่นว่ามานั่งอยู่ในนี่มานอนอยู่ในนี่บ่ได้ได้หายไปไวเลย แม่นเป็นหยัง
ปีใหม่แล้วก็ดีไวๆได้อามเอ้ย
แม่เจ้าเลยไปซื้อบัตรให้เพิ่นเด้อเพิ่นโทรหาเฮาเท่าใดสายมื้อเช้านี่ก็ได้
เดี๋ยวโทรหาอ้ายบ่
เฮาบัดเอ้าคือหับแล้วคือ
ไปซื้อบัตรก็บ่มีผู้เติมเป็นเด้อ
อ้ายได้เติมเป็นซื้อบัตรน่ะ
ยันว่าอันให้เราไปซื้อนำหลังนะเฮาเมื่อแล้วแล้วบ่มีไผเติมเป็น
ชื่อว่ามีเติมบ่ได้เนาะโทรหากันบ่ได้คือเก่าแน่ติ
เราเติมบ่เป็น
อืม
มีแต่ไปซื้อบัตรมาให้ที่โทรเบิ่งหนังแล้วก็เบิดไปซ้ำ
หือ เขาสิบ่หายบ่
จักแหละ
ปาโต้น้องแหละเพิ่นเอาน้ำมาเฮ็ดเปื้อนอยู่โรงหมอละบาดนี้เป็นจังได
เพิ่นบ่หายบ่ได้
เขาบ่หายบ่
บ่ฮู้แต่ว่าให้แม่เช็ดเอาหาผ้ามาเช็ดเอา
<laughs> กินข้าวแล้วบ่จ้ะนะ
เมีย เมีย
แล้วแกมา
จักแล้วเนี่ย
เมีย ฮะ หน้า
เออเพิ่นว่าว่าหน้าเอ้ยแลคือดำ
เอ้ยแหละบ่
<laughs> ผู้บ่าวถอกใส่หน้าเราแกงใส่แกงใส่เต็มเลยสีก็มี
ทาไปสิเอามือทาใส่
บ่เพิ่นแกง แกงใส่บ่ไปทาเฮาบ่ได้เจาะให้เขาเนาะ
บ่ เอาแป้งว่าแป้งหรือสีนั่นนะ
แม่นแกงใส่บ่ได้ก็ป้อมแบบถ้าบ่เจาะนะย้านรถล้ม เปียกเบิดหนาวพี่น้องเอ้ยมากะ เซาไวเด้อ ไข้ขึ้น
อาโทยก็อยากทาแป้งบ่
อาการก็ดีแล้วพี่น้องเพิ่นได้ถอดสายอันนี้ออกแล้วเนาะ
บ่โทย
อืม
นี่เอาเลยให้แม่ไปซื้ออันนั้นเด้อ ให้แม่ไปซื้อบัตรมาเบิ่งหนังเด้อ
ซื้อบัตรซื้อโทรหาอ้ายเบิ่ง
อ่า
เป็นอะไรวะ
จะกินน้ำบ่
หนาวเด้
เพิ่นบ่สบายกินน้ำบ่ได้ดอก
แม่ไปซื้อบัตรให้ลูก เด้อ
กินน้ำก็ขม
นี่เบิ่งโทรศัพท์อ้ายไปก่อนก็ได้เด้อ คะแนนเพิ่นบ่เบิ่งโทรศัพท์เนี่ยเพิ่นแอวเนาะ เพิ่นแอว
นี่เบิ่งหนังหยังก็ได้นะมนต์เสียงก็ได้
แม่ไปซื้อเอาเลยอันเด้อ
เว้าหยังเกาะ
จักเพิ่นเว้าบ่เว้า
เว้าหยังล่ะ
มันยังไง
ฮะ อ๋อว่าสิจับแนวใดบัดนี้บ่สิจับโทรศัพท์แนวใดน่ะบ่
แม่
หือ
แม่กับคันทอดอัน ขีดอันสีฟ้านั้นหมดหูพี่มาทอดเด้อ
อ๋อฮอดขีดสีผ้าลงอยู่ลุ่มนั่นแหละถอดออกบ่
เออเมื่อหมดพักมานะ
เออ แม่นๆรู้อยู่ ถ้าเบิดคักแล้วสิดูดเลือดกลับคืน เดี๋ยวสิบอกเพิ่นให้ดอก
เด้อ ฮะ แม่ไปซื้ออันนั้นเด้อเด้อ
แม่ไปซื้อบัตรเด้อล่ะนอนท่าเด้อ เอื้อยก็อยู่นี่ย้านหยัง แม่นหยัง
นี่
จับได้ติ
พี่น้อยพี่เด็กพี่น้อยนี่
อืม
อ่ะเบิ่งเฉยเลยเด้
เพิ่นบ่แอวแน่เนาะเพิ่นเนาะ
มีแนวลิ้นเด้เพิ่นก็มีนี่แนวเบิ่งมีแนวอันนั้นแน่แหละ
ให้เพิ่นเบิ่ง มีแนวเบิ่ง บ่ให้เพิ่นแอวเนาะเบิ่งอันนี้แบบว่าให้แม่เพิ่นได้พักแน่เนาะ
อืม
นี่จับบ่ได้
จับบ่ได้บ่ อ๋อ บ่เป็นหยังดอก คันนำได้ <laughs> จับได้เบิ่งแล้วบ่เป็นหยัง บ่เจ็บ
ยัง โดย หมอเพิ่นถามพี่น้องเอ้ย
อันนี้
ยังบ่ฮอดดอก ขีดสีอันนั้นเพิ่นว่า ขีดสีฟ้าหั้นเด้ ยังบ่ฮอด ยังหลายอยู่ สายอันนี้แหละพี่น้อง จักเพิ่นเอิ้นน้ำอีหยังอันนี้ น้องเพิ่นบ่สบายเลยเพิ่นซักให้
ให้ส่ำนี้แล้วก็เซาเนาะ
แม่น อยู่เทิงเด้ เพิ่นขีดออกแล้วก็แบบว่าให้ถอดออกจากแขนเพิ่น ย้านอันนั้นมันดูดกลับคืนเด้
เบิ่งยังล่ะ โอ้
อาการดีขึ้นแบบเพิ่นก็เนาะ มีแต่ว่าไข้ขึ้นหน่อยนึงพี่น้อง อุ่นหน่อยเดียวได้ คิงเพิ่นก็ได้ เดี๋ยวก็เซาดอก เฮ็ดหน้าซื่อๆ ได้วันนี้เบิ่งโทรศัพท์แล้วเนาะ
มื้อเช้านี้ทั้งหัวทั้งอีสังเพิ่นให้เบิ่ง
อาการมื้อดีมื้อบ่ดีหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังพักฟื้น
เห็นไหมครับ
ผู้วงกับพี่น้อง เพื่อสิมาฮอดจุดนี้เนาะ เฮากันเนาะ อันผ่านอีหยังมาหลายอย่าง
อุปสรรค
แต่ผ่านอุปสรรคมาหลายเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เป็นตาเอาเบิ่งแหน่พวก มาเมือแล้วสวยหน้าคักๆ โลดเด้อ สิวขึ้นแท้ๆ อันนี้นะ มันแพ้ หนาวเป็นหนาวเลยเนาะ
เด็กอุ่นจักหน่อยเลย
มันคิงฮ้อนและถือคิงไข้แล้ว เฮ้ย เปียกเบิดเลย แม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เงินก็เปียกเบิด
ได้เลย
เอาใส่ถุงเสื้อ
โอ้ 90 เลย สักทีเบิ่ง เพิ่นโทรหาโทรศัพท์มื้อเช้านี่บ่
มีแต่เติมบัตรให้น้องเพิ่นเท่านั้นแหละ
ฮับเพิ่นบ่ติดซ้ำ ฮับได้อยู่แต่ว่าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแล้วก็ตัด สายตัด
อันนี้ที่เพิ่นใส่น้ำอีหยังเนาะ อันนี้เนาะ
โทรศัพท์เบอร์ลินนะ กดเป็นบ่
โอ้ย เพิ่นฮู้ดี
เป็น เว้าเป็นเลยเด้บัดนี้ หลิ้นเป็น
เพิ่นฮู้ได้ เพิ่นฮู้ได้ล่ะ
หลิ้นโทรศัพท์ก็เป็นเนาะ บ่ติงเด้อล่ะเด้อ สายในแขนน่ะ จับเบื้องเดียวหั้นแหละ เดี๋ยวมันสิอันเส้นพลิกเจ็บอีก
เปื้อนเบิดเลยบนเขานะ
แม่น บ่มีแนวเช็ดเนาะ เอามาเช็ดให้เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นฮ้าย มีโทรศัพท์หลิ้นแล้วคักๆ วันนี้ คิงฮ้อนหน่อยหนึ่ง ให้จับให้
หาแพรมาเช็ดน้ำ หาน้ำมาเช็ด ใช้น้ำเช็ดน้ำ มีบ่
บ่มีแนวถูของเพิ่นจะอยู่ไส มาก็เปื้อนเบิดเลย
อันนั้นเปียก
เด้ มีอยู่นะ
ทิชชู่เปียก เช็ดหน้าผากเพิ่นมันฮ้อน
ไข้ขึ้นหน่อยหนึ่งมื้อนี้ เบิ่งโทรศัพท์เซยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> มีแต่ว่าฮ้อนหัวนิดๆเป็นหยัง ฮะ บ่อยากให้ลูบน้ำบ่
ให้ลูบน้ำแล้วมันจึงเย็น บ่ฮ้อน
ลูบน้ำและไข้จังขึ้นไข้จังดีไวว่าพิษ
ไข้ขึ้นลูบน้ำ
แม่เพิ่นออกไปซื้อบัตรมาแม่นโทรหากันพี่น้อง
แล้วดูอีกก็มาได้เห็นอันนี้แหละแต่ก่อนนะ
บ่ มาพี่เพิ่นน่ะ
มานำลาว
มาน้อยก็มาบ่
น้องละน้อยก็มานำบ่
เห็นอันนี้แหละ
เพิ่นดีใจกินนี่เพิ่นหายเด้
แบบนี้ใส่เอื้อย
โดยอ่ะจับก่อน โทรศัพท์เพิ่นหนักเด้ หนัก
ของแท้เนาะ
ของแท้และหนักบ่ อันนี้เป็นของน้องเพิ่นบ่อันนี้นะบ่อืดอีกตี้กินขนมอันนี้ ขนมอีหยัง
สบายดีน้องดี
ขนม
สบายดีน้องละน้อย
เอาสบายดีล่ะ
มาแต่ใดๆล่ะ
โดย
แม่บ่ให้เฮาไปนำ
อย่าเว้าใส่เอื้อยแบบนั้น อาสามมามันนั่น เจ้าบ่ให้เฮามานำเพิ่นว่าเครียดบ่เอื้อยบ่ให้มานี่
มันบอกเจ้าให้กูมา
บ่ลุงวงหอบอีหยังมานะ
เขารีบมาแจก
เจ๊งเนาะ
นี่บอกว่าแจกข้าวผัด
โอ้อันนั้น
อ๋อ
บ่แม่นนั่น ลุงเทิมบ่
ไอลี่มาอันติอ๋อเพิ่นมาแจกข้าวผัดบ่
เออเฮาก็อยาก
เอื้อยก็อยากกิน อยู่ไสน่ะ เฮาก็อยากกินข้าว
ของแจกว่าซั่นเพิ่นมาแจกให้วัดเฮ้ยวัด
ไปแจกให้คนอันนั้นติ
เฮาได้ซะเฮาก็อยาก
เพิ่นมาแจกให้คนอันนั้นมาจังเนาะคนเข้าโรงพยาบาลนั่น
เป็นหยังไง
ได้ข้าวผัดพี่น้องเอ้ยไอลี่แจกเพิ่นว่า เป็นหยังอีกเลย บ่ถูกใจเลยเครียด น้องวันน้องละหน่อยก็ให้พี่น้องเอ้ยเอื้อยบ่ให้มานำ
ให้
เพราะว่าเฮาอันอาสามาหั่นนะ
หน้าลายหน้ามึงเบิด
มาได้ใดๆล่ะคือบ่เปียกล่ะ เขาบ่ได้โฮสบอก
หัว คือพาเต็ม
<laughs> เจ้าก็เปียกบ่บ่ได้ใส่ฮอดเกิบอันนี้นะบ่มีเกิบใส่ว่าละหน่อย
เป็นหยังนะฮะ
ด้านมาแล้วจี <laughs> จีนี่เงียบจิ๊บดิ
อยู่มาพี่อีกเนี่ยเพราะว่าสายมันตึง
อืม
เออนั่นล่ะ
ขอใช้เลยนะไอ้ธงมึงดู
ยังบ่ฮอดเพิ่นให้ฮอดอันขีดสีประมาณเบิ่งก่อนเด้ ฮอดขีดเขียวนี่แหละ
เป็นยังไงฮ้อนบ่เบิ่งไงสิดึง
ให้พอ
ฮ้อนแล้วอ่ะ นี่เบิ่งนะ
เอาบ่เบิ่งบัด
มันฮ้อนบ่ มันจับบ่ได้จับลอยแขน
ต้องจับนะมันสิจับ
เพิ่นลอยแขนเพิ่นเนาะ
จับบ่ได้ แต่อยากเบิ่งจับบ่ได้ แล้วน้อยก็สินอนอยู่พี้บ่มื้อนี้
ผู้วงพี่น้อง หน้าตาเธอเป็นแบบนี้
อ้ายบ่อยากเชื่อ
อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา
ขอความกรุณา
แม่บ่อยากเชื่อสายตา
ที่เป็นความจริง ตัวจริงสวยกว่านี้เด้อ
ตัวจริงสวยกว่านี้
อันนี้ตัวปลอม
ตัวปลอม
แม่น อันนี้แบบตัวปลอม
โดย มื้อนี้ก็พากันมาเยี่ยมน้องชายพี่น้องเอ้ย น้องทิ้งโทยเนาะ แบตก็สิเบิดแล้ว สิขอจบคลิปแล้วบัดนี้ <laughs> โดย พี่น้องเอ้ย ก็ขอให้น้องหายไวๆ เด้อเนาะ
บ่สบายพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ไข้ขึ้นนิดๆ เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นๆ
เดี๋ยวก็เซาแหละ เซาไวๆ ยังได้เมือกินขนม คือว่าได้ยินว่าอยากกินอีหยังเกาะ อยากกินหยังเพิ่นว่าหั้นนะ ซี้นแห้งบ่ เพิ่นว่าอยากกินหยัง
แม่น
เซาไวๆ ยังได้กินซี้นแห้ง <laughs> โดยเนาะ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ เอา สบายดีเด้อผู้วงเด้อ
สบายดี
เอา สบายดีเด้อเบิดทุกคน สบายดีล่ะ เซาไวๆ เด็กๆ <laughs> โดยพี่น้องเนาะ จากคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อเนาะ ถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย จากคลิปนี้น้องราตรีก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ โดยจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะ สบายดี สบายดี